ทีป๊าป๊ายังง่วงอยู่เลยลูก นี่ปิดไฟก่อนได้ไหมแสบตาครับ
วันนี้
น่ารักอ่ะ
นี่คือชุดของใครอ่ะ ของพี่ชมพู่เหรอ
อาทิจับมือกับกันหน่อยแล้ว
โอ้ นี่สายฟ้าพายุ อันนี้เป็นเฮอริเคนกับไต้ฝุ่น
ที ทียิ้มหวานหน่อยกันยิ้มหวานหน่อยแล้วหันมาหาแม่
พี่ฮามาเน่ยิ้ม วันนี้ไปไหนกัน
ปันบอล
บ้านบอลที่พัทยานะ
ทีกอดคอกันเลยกอดคอกัน
กอดกอดกันเลยกอดกอด
มาการไปเยี่ยมถือขวดนมให้อาการจับมืออาทิก่อน
อ้าวที่
ทีกอดกันก่อนบอกกันเร็วๆ
อุ้ยอุ้ยระวังระวังระวัง
การไปยัง
หันมาหันมาทั้งคู่เลยหันมาทั้งคู่เลย
กอดคอกันหน่อย
โอ้โห
จับมือแล้วยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยไปมองไปเองเลย ถ้าใครดึงออกต้องโดนออกข้างนอกเลยนะ
เฮ้ยใจเย็นดิรอก่อนรอก่อน ไปเลย เริ่มแล้วเริ่มแล้วครับทีละคนแล้วไปช่วยเพื่อนการช่วยทีด้วยกันเอาเอาการไม่ช่วยทีอ่ะ เฮ้ลุย เอาปีนเข้าไปเร็วปีนเข้าไป
พี่มานี่แล้วพี่
ลูกไม่สนใจแม่แล้ว แม่สนุกกันเองแล้วลูก
ไปยังไปยังแต่พี่ดูแม่นะหนึ่งสองสาม ก็เจ็บเลยอ่ะ
นี่ใครที่เป็นห่วงนะฮะนี่เขาบอกว่าคลีนทำความสะอาดสองครั้งต่อวันเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะฮะ
เอาเข้าไป พี่อาร์ตเข้าได้ไหมอ่ะ
โอ้ทรมานกูชัดๆโอ้แล้วรูก็แค่นี้จะไปยังไงวะรับนะโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
โอ๊ยถ่ายได้ถ่ายรีวิว
โอ้ยแล้วรูก็ทำซะเล็กเชียว อันยิงโอ้โห โอ้โหโอ้โหเราช่วยกันช่วยกันเร็วสองคนช่วยกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกได้ไหมเอาโอ้โหโอ้โหไปต่อ
นี่น้อง เช้าช้ายเช้าหา
ทางซ้ายทางขวาเก่งมาก หอมแม่เลยเหรอมา เออทำไมกันไม่ยิ้มเลยวะ อาทิตย์ชอบเล่นแค่นี้ครับแม่เอาสไลเดอร์ครับ
แม่นั่งสมาธิเหรอจ๊ะ
อาทิตย์หมุน โอ้ย เบาๆลูก
การเวียนหัว
ไม่ไหวไหมกัน
มาพัทยามาเที่ยวที่นี่
อ้าววิดีโอเหรออ้าวนึกว่าก็ มาพัทยามาเที่ยวที่ฮาร์เบอร์แลนด์ข้างๆกับฟู้ดแลนด์พาทีมาเที่ยวไม่เคยเที่ยวเลยอ่ะเพื่อนบอกว่าที่นี่คนน้อยมากก็เลยลองพาทีมาดูที่สนุกมากเลยพ่อ
อันนี้ไม่ใช่ลูกค้านะจ่ายเงินกันเองด้วยนะ
จ่ายเงินเองเด็กสามร้อยเก้าสิบผู้ใหญ่ร้อยสี่สิบได้เวลาสองชั่วโมง
เออ ไปพาลูกเล่นกัน
เข้าไหมอะแบบเนี้ย
ที่เล่นสไลเดอร์นี้ได้ไหมลูก
ไง
อะไรเอา
หน่อยตั้งหลักตั้งหลัก
นี่ก็ลุยจริงๆไว้ตัวนี้เนี่ยไอ้นี่ก็นุ่มนวลอยู่คนเดียวเนี่ย
วิ่งแล้วเดี๋ยวกันเจอสมบัติก่อน เร็วๆ อ่ะโอเคไปเลย อ่ะย่านี่ นี่นี่ นี่แม่เจอสมบัติอีกแล้วพี่มานี่เร็ว
แม่แม่เจอสมบัติหรือเปล่ากระเป๋าหลุย ลูกของใครเหรอ
ไม่ใช่ สมบัติจริงไป
อ๋อโอเคชี้ไปไหนลูก เอา ตัวนี้แม่งลุยจริงๆเว้ยชอบว่ะ
ได้แล้ว
ทีดูแม่
เอาล้มอีกเออ
วันนี้
ยามระวังเนอะชี้มาดูแม่เร็วลงมาหนึ่งสองสาม ที่กอดแม่เร็วที่กอดแม่หน่อย อ้าวเฮ้ย โอ้นี่การกอดแทนจะไม่จบ ลงล่างเป็นบ้านลมอีก
มานี่มาเจอกับแม่ไป
ออกซ้ายนี่ก็ออกแล้วลูกเดินไปเลยเดินเลยเดินลูดไปเลยลูดไปเลยลูดไปเลยเดินยาวเลยเดินยาวเลยเออ เฮ้ยจริงเหรอ ทำอะไรอ่ะฮะให้มาดูลูก โอ้บีบแตรด้วยบีบแตรด้วยเหรอ เป็นไรไม่กลับอ่ะลูก
บูบู
คงใส่เต็มสูบสินะ
สายแกว่ง
สลบ
สลบเล่นไม่ยั้งเอาทุกด่าน ไม่กลัวอะไรเลย ลองอ้าปากด้วยนะ
หมดแรงแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
วันนี้เฮอริเคนต้องขอลาไปก่อน
ให้เฮอริเคนกับไต้ฝุ่นไปก่อนนะครับ
กับไต้ฝุ่น บ๊ายบาย
สวัสดีทุกคนครับ อาทิตย์ไหว้แขกด้วยลูกสวัสดีครับ
วันนี้
จีชอบให้อาหารกระต่ายไหมลูก
เดี๋ยวไปมาส่งเอาดัง
อ๋ออยากนั่งรถไฟเหรอ ชวนกันนั่งรถไฟไหม เออนี่เห็นนะสู้ เออ
เออปิ๊บปิ๊บ
มา มา <laughs> นั่งรถไฟไหม
ยกไฟดู ยังคุณยกไฟก่อนจ้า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 
ขึ้นเลยไม่จ่ายเงินเลยเหรอลูก เธอตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่ถ่ายเปิดรายการเลยนะ
อ่าเปิดรายการวันนี้แม่แยมเองมาอยู่ที่ชีฟฟาร์มนะคะพัทยาค่ะ
พามา พาทีมานั่งรถไฟ
ที่ชอบมากเลยใช่ไหมลูก ที่มาหาใครครับ มาหาการการคือใครอ่ะลูก
เพื่อนที
เพื่อนอาทีใช่ แล้วก็
เดี๋ยวจะไปอะไรกันนะไปเล่นบ้านบอลเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่บ้านบอลอะ
ฮาร์เบอร์แลนด์
ฮาร์เบอร์แลนด์ให้ไปดูฮาร์เบอร์แลนด์ที่เราไปเล่นกันมาเมื่อวานเป็นการเปิดรายการย้อนหลัง <laughs> แต่พูดดีว่าจะสนุกขนาดไหนไปดูกันเลย เร็วเร็วเร็ว
สนุกขนาดไหนไปดูกันเลย ทำไมต้องทำแบบนี้วะ
ก็มีไอติมอย่างด้วย
เอากัน
พยายามอยู่นี่
ก็มีไอติมอย่างด้วย
อุ้ยไอติมยักษ์ด้วย
จบแล้วเหรอรายการอ่ะ
อ่าจบแล้วจ้ะ
ถ่ายเปิดแล้วถ่ายปิดเลย
ถ่ายปิดเลย เราก็ลาไปก่อนกับฟาร์มแกะ
อยากดูแม่แยมเองดูช่องทางไหนบ้าง
ดูได้ที่ Facebook เพจแม่แยมเอง แล้วก็ที่ YouTube โคตรคูลนะคะ
ลูกค้าเข้าได้นะครับ
ลูกค้าเข้าได้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ
โอเค
แล้วก็ติดตาม ไอ จี ได้นะคะ แยมดาราค่ะ
เฮ้ยขายไอจีต่อเดี๋ยวนี้ ส่วน อี พี หน้าจะพาไปไหนอ่ะกด subscribe ไปเลย
อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ ติ๊ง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 
เอาบ๊ายบายก่อนแม่ลูกเลยบ๊ายบายเราจบรายการแล้วบ๊ายบาย พัทยาชีฟาร์ม
<laughs>